นาที ยูกิ เจอ ตรีชัยณรงค์ เจ้าพ่อมาลัยเงินล้านชาวเน็ตเอ็นดูทั้งโซเชียล ทำฮือฮาไม่น้อยเมื่อนายห้างชื่อดังอย่าง ประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับ ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ค่ายไหทองคำโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับ ยูกิ เพ็ญผกา สู่ไหทองคำ ครับ และในเวลาต่อมา เจ้าพ่อมาลัยหลักล้านอย่าง ตรีชัยณรงค์ ก็ได้เผยนิสัยแท้จริง ยูกิเพ็ญผกา หลังออกจากวงหมอลำเสียงวิหกไปค่ายไหทองคำโดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เพิ่งได้เจอน้องแบบจริงจังและใกล้ชิด ก็งานเมื่อคืนนี้ครับ ตัวจริงคือน้องน่ารักมากสวย ออร่ามากๆ เก่งมากความสามารถ ครบเครื่องจริงๆครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยูกิขีดล่างเพนพกาแอดยูกิเพนฟากา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดวินาที ยูกิเพ็ญผกา เจอ ตรีชัยณรงค์ เจ้าพ่อมาลัยเงินล้าน ชาวเน็ตเอ็นดูทั้งโซเชียล โดยตรีชัยณรงค์นั้นได้โพสต์ระบุข้อความหลังเจอน้องสาวอีกครั้งว่า พี่ตรีน้องยูกิน้องน่ารักมาก อนาคตน้องสดใสเป็นที่ประจักษ์แน่นอนครับ